สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตหน่อไม้ฝรั่งสีขาวให้ดูนะครับที่ทำไว้นะครับหน่อไม้ฝรั่งสีขาวที่ทำไว้วันพฤหัสนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็ผ่านไปสามวันนะครับประมาณสามวันนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับให้ดูนะครับ อ่าผมก็ได้เช็คดูแล้วนะครับว่ามันก็ยังไม่ยาวเกินไปนะครับอันนี้ผมก็มาทำคลิปให้ดูนะครับ อันนี้หน่อที่หนึ่งที่ทำไว้นะครับ อ่ะ อันนี้หน่อที่สองนะครับ เห็นไหมครับสีขาว มีความสวยงามนะครับใหญ่หน่อเขาจะใหญ่นะครับอันนี้ อีกหน่อหนึ่งนะครับอันนี้คือมาให้ดูนะครับมาอัปเดตให้ดู อ่าถ้าเราเช็คเสร็จนะครับเราสวมไว้นะครับ นี่คือผม เช็คดูแล้วนะครับ อันนี้มาบอกนะครับ ก็คือเขายังไม่ยาวนะครับแต่ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับเป็นคลิป ว่าจะ ให้ดู คลิปที่เขา หน่อยาวเลยนะครับ นะ ก็ทำไว้ ประมาณ แปดเก้าหน่อนะครับอันนี้มาทำให้ดูเฉยๆนะครับเป็นเทคนิคนะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็ ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ หน่อเขาก็จะสวยงามนะครับ สีขาวอวบ แล้วก็หน่อจะใหญ่นะครับไม่ใช่หน่อเล็กนะครับสังเกตดูอ่าตัวนี้ สวยงามครับโอ้มีหน่ออีกข้างๆอีกนะครับหน่อหนึ่งนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ถือว่าเอาไป สัก ห้าหกวันแล้วกันนะครับหรืออยากให้เขา แทงล้นท่อขึ้นมาก็ได้ครับท่อก็ให้เน้นขนาดที่ใหญ่หน่อยนะครับอันนี้ผมมีท่อ โอ้หน่อนี้เนี่ยสวยงามนะครับหน่อใหญ่นะครับเพราะว่าท่อเล็กเนี่ย ถ้ามันหน่อใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันจะ ไม่พอนะครับหน่อไม้ฝรั่งเวลามันเอาดินกรอกลงไปเนี่ยมันหน่อมันจะใหญ่นะครับมันจะได้รับสารอาหาร แร่ธาตุต่างๆนะครับมันก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ฟุบนะเห็นไหมครับหน่อเขาก็จะใหญ่ นะครับ มาดูหน่อนี้บ้างนะครับ โอ้ยหน่อนี้มี มีอยู่ข้างๆอีกนะครับ ปุ๊บอ่า เห็นไหมครับ หน่อเขานะครับก็สวยงามครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตให้ดูหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะครับ ก็ทิ้งไว้สักห้าวันหกวันแล้วกันนะครับเพราะว่า อ่าสามวันก็ ยัง หรือจะเป็นอาทิตย์ก็ได้นะครับ ก็ให้เช็คดูแล้วกันนะครับอันนี้มา แนะนำนะครับการทำหน่อสีขาวนะครับโอเคครับก็มาเจอกับผมคลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าจะทำอะไรต่อนะครับมาลุ้นกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ